สวัสดีครับ เรามาดูความถี่ในการสอบเทียบ Torque wrench นะครับ หรือที่หลายท่านเรียกว่าประแจปอนด์นะครับ ว่าเขามีการกำหนดเกณฑ์ความถี่ไว้ จะสอบเทียบอย่างไรนะครับ เรามาดูกันนะครับ
หลักเกณฑ์ในการตั้งความถี่ในการสอบเทียบ Torque wrench หรือประแจปอนด์นะครับ มีหลักเกณฑ์ดังนี้ก็คือ หนึ่ง ตั้งตาม user นะครับ หรือตั้งตามผู้ใช้งานเป็นคนกำหนดเองนะครับ หรือตั้งตามกฎหมายหรือข้อกำหนดของลูกค้าเป็นคนกำหนดว่าจะให้สอบเทียบตัว Torque wrench กี่ปีกี่เดือนนะครับ สอง ตั้งความถี่ตามการใช้งานนะครับ ซึ่งตั้งความถี่ตามการใช้งานนี้เราจะยึดตามมาตรฐาน ไอ เอส โอ หกเจ็ดแปดเก้า นะครับ คือเขากำหนดเอาไว้ว่า ทุกๆ สิบสอง เดือนนะครับ สอบเทียบทุกๆ สิบสอง เดือน หรือมีการใช้งานถึง ห้าพัน ครั้งนะครับ ให้เลือกอย่างไรอย่างหนึ่งถึงก่อนก็ให้ทำการสอบเทียบได้เลยนะครับ หรือมีการใช้งาน Torque wrench เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ยกตัวอย่างเช่น Torque wrench ตัวนี้มีค่า Torque wrench สูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อย นิวตัน แต่ถ้าคุณใช้งานเกิน หนึ่งร้อย นิวตัน ไปเกิน หนึ่งร้อยห้าสิบ เกิน หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นไป คุณต้องนำ Torque wrench ตัวนั้นมาสอบเทียบใหม่อีกครั้งนะครับ สาม เมื่อมีการใช้งานไม่เหมาะสม เช่น ถูกการกระแทกอย่างแรงหรือตกจากที่สูงนะครับ เราต้องนำ Torque wrench นี้กลับมาสอบเทียบใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับ และสุดท้ายก็คือ ถ้าเมื่อไหร่เรามีการซ่อมแซม Torque wrench มีการปรับแต่งค่า เปลี่ยนสปริงหรือว่าซ่อมอะไรก็ได้ที่อยู่ภายในกลไกของ Torque wrench เราต้องมีนำ Torque wrench ตัวนี้กลับมาสอบเทียบใหม่อีกครั้งนะครับ หวังว่าคลิปนี้คงเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยสำหรับที่ผู้ที่สนใจหรือผู้ที่ใช้งานเกี่ยวกับ Torque wrench นะครับ ฝากกดไลค์ติดตามทุกๆช่องทางให้ผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ